สวัสดีค่ะ เรามาวันนี้เรามาดูแมวตะกร้านะคะ หนูชื่อหนูหลงค่ะ อยู่ในตะกร้า พี่ๆนะคะ พี่ๆอยู่นี้ข้างนอก ดูสิ พี่ๆเขานอนข้างนอกแต่หนูหลงนี่อยู่ข้างใน ไม่หนูหลงชอบในในตะกร้าเหรอคะ หืม หนูหลงนี่ หนูหลงนอนในตะกร้านะคะ อ้าว โอเคเลย นี่พี่นำโชค พี่เพิ่ม พี่เพิ่ม หันมาแน่ เพิ่มไม่สนใจ เพิ่มชอบมองไปข้างนอก เพิ่ม นำโชค ดูพี่เพิ่ม อ่ะ โอเคค่ะ พิเศษตรงหนูชอบนอนในตะกร้าใช่ไหมคะ อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย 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 ท่านผู้ชม เงียบ เอาแค่นี้นะคะ หลงทำอะไรคะในตะกร้า หลงนอนในตะกร้าใช่ไหม น่ารักจุงเบย ลงออกได้ไหม อ่ะ หนูลงได้ไหม หนูลงได้ไหม พี่นำโชคก็มาวุ่นวายกับพี่น้องหลงนะ อืม โอเคค่ะ